ไม่มีพิธีรีตอง วันนี้เราก็มาแบบธรรมชาติ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภาคพรรษาครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ถ้าไม่ผิด <coughs> วันพฤหัสขึ้น ห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด ก็อีกสิบวันน่าจะออกพรรษาแล้ว <laughs> สิบวัน ไม่ใช่ มันออกพรรษาวันที่ สามสิบ ยี่สิบเก้า สามสิบ ก็อีกสิบวัน <coughs> วันนี้ห้าค่ำ ก็ ไม่มีพิธีรีตองอะไรวันนี้ยังอยู่จังหวัดนครพนม แต่ว่าเราไม่ได้อยู่งานไหลเรือไฟ ก็มาเป็นบรรยากาศที่ <laughs> ธรรมชาติ เดินไปพูดไป เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศ ให้คนเวียนหัว ประเด็นที่จะคุยวันนี้คือเรื่องของความ หายนะ ความหายนะของมวลมนุษยชาติ คืออะไร เพราะว่า ไม่ได้ ทำคลิปทุกวัน วันนี้ไม่รู้เสียงจะดีหรือเปล่าเพราะเราใช้ไมค์ของโทรศัพท์ <coughs> เป็นตามสภาพของธรรมชาติ อยู่ในสวนลิ้นจี่ ลิ้นจี่นครพนม มีอยู่หลายต้น ต้นใหญ่ ปีนเล่นได้สบายๆ เด็กที่ปีนต้นหมากรากไม้บางทีตกลงมาหัวล้างข้างแตกแขนหักขาหักก็มี แต่เด็กก็เลยห้ามปีนต้นไม้ที่มันเปราะๆ วันนี้ก็ ที่บอกว่าหายนะ ความหายนะ ตัวความหายนะนี่มันอยู่ตรงไหนอยู่อย่างไร เพราะว่าคนไม่มีอะไรที่จะหายนะ <coughs> ในชีวิต ได้เท่ากับเรื่องของความตาย ความตายเนี่ยเป็นหายนะของชีวิต <coughs> เมื่อเมื่อตายแล้วทุกอย่างก็จบไม่มีอะไรเหลือ ไม่เหลือเลย ไม่เหลือเลยในที่นี้หมายถึงร่างกายก็ใช้อะไรไม่ได้แล้ว ร่างกายใช้อะไรไม่ได้ มันก็ทำอะไรไม่ได้ <coughs> นอนแบบ แล้วก็รอให้คนเอาไป เอาไปทิ้ง หรือเอาไปเผาทิ้ง จะมีแค่นั้นเองชีวิต ที่เราเป็นความหายนะสูงสุด ของทุกชีวิตของมวลมนุษยชาติ <coughs> ปัญหาอยู่ที่ว่า ทุกคนที่เกิดมาในโลก กลัว ความหายนะคือความตาย เกิดเป็นส่วนใหญ่ <laughs> กลัวมากๆ เสร็จแล้วก็ต้องการอยากจะมีชีวิตอยู่ อย่างผาสุก ก็ไขว่คว้าแข่งแย่ง แข่งดี ชิงดีชิงเด่น เพื่อจะให้ตัวเองได้ ประสบสิ่งที่ตัวเองต้องการ ก็คือเรื่องของ ความมั่งมีทรัพย์สมบัติ มั่งมีปัจจัยสี่ประการ เพราะว่าถ้า เราขาดปัจจัยสี่ ไม่มีความมั่งมีในปัจจัยสี่ ชีวิตเราก็อยู่อย่างแร้นแค้น หาความสุขในลักษณะที่ตัวเองต้องการไม่ได้ นั่นเป็นสุดยอดปรารถนาของ มวลสรรพชีวิตทั้งหลาย จะพูดถึงเรื่องของความหายนะ ที่มันเป็นความหายนะ มันไม่ได้หายนะ ด้วยการสูญเสียหรือความตาย แต่ว่ามันเป็นหายนะที่เกิดขึ้น ตั้งแต่เรายังมีชีวิตอยู่นี่เอง หมายความว่า เรา มี ความทุกข์ ทุกข์จากการสูญเสียทุกข์จากการไม่ได้ ด้วยความยึดมั่นถือมั่น เพราะความหายนะมันเกิดขึ้นจากความยึดในตัวของเรานี่เอง <coughs> ที่เราก็มีบางคนอาจจะนึกว่าเอ๊ะแล้วเราก็ไม่ยึดอะไรมัน จะได้หรือเปล่ามันก็ไม่ได้เพราะว่าเราชิน เราชินกับการยึดถือตัวตนอยู่ บอกว่าไม่มีตัวไม่มีตนแต่คนก็บอกไม่ใช่มันก็ยังมีอยู่เนี่ยตัวตน หยิกก็เจ็บ โดนน้ำร้อนลาดมันก็ร้อน เวลาที่ ในกระเพาะไม่มีอาหารมันต้องการอาหารมันก็หิวเนี่ย แล้วบอกไม่มีตัวตนได้อย่างไร <coughs> แล้วก็ยังมีความมีตัวมีตนเต็ม เต็มสมบูรณ์ แล้วเราก็ คือถ้าคนที่ไม่ได้ศึกษาพุทธศาสนาก็จะไม่ได้มีการรับรู้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ คำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเกี่ยวเรื่องของความไม่มี ความไม่มีหรือความหมดหรือความพ้นหรือนิพพานหรืออะไรก็แล้วแต่เป็นคำคำทั้งหลายที่ หลายคนได้ยินแล้วก็ได้ฟัง แต่จะเข้าใจแค่ไหนก็เป็นอีกเรื่องนึง งั้นในความหมายความว่า เรา ได้ยินคำว่า ไม่มีตัวไม่มีตนและเป็นอนัตตา แต่เราก็ไม่เข้าใจความหมายที่ลึกซึ้งละเอียดลงไปลึกๆลงไปมากๆในความเป็นอนัตตา เพราะเมื่อวานได้ดูคลิป <coughs> พูดถึงเรื่องของ สรรพสิ่งในโลกที่มันมีอยู่ แล้วก็สรรพสิ่งในโลก <coughs> ที่มันเกิดจากมนุษย์ <coughs> เขาก็บอกว่ามันมีอยู่สองอย่างก็คือมี ของจริงที่มีอยู่จริงแล้วตามธรรมชาติ กับสิ่งที่มนุษย์กำหนดขึ้น หรือสร้างขึ้นหรือจินตนาการหรือคิดขึ้นมา มีสองประการเท่านั้น แล้วก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่ไม่แน่ใจว่าเป็นเกิดจากความคิดของมนุษย์หรือไม่ใช่ คือคณิตศาสตร์ ส่วนเรื่องของศาสตร์อื่นๆที่ที่มีอยู่เช่นฟิสิกส์เคมี ชีวะเนี่ยก็บอกอย่างนั้น พูดไปในในลักษณะของวิทยาศาสตร์ <coughs> ว่ามันมีอยู่ แต่ว่า สิ่งที่กำหนดขึ้น ก็เป็นเรื่องของ เรื่องของอะไรเรื่องของอำนาจเรื่องของเศรษฐศาสตร์เรื่องของรัฐศาสตร์ นิติศาสตร์ <laughs> พวกนี้เป็นเรื่องที่มนุษย์กำหนด เราก็มองตอนแรกฟังดูเหมือนว่า เป็นเรื่องของพุทธศาสนา แต่ว่าเขาก็ไม่ได้สรุป ว่าเป็นลักษณะของพุทธศาสนาเป็นศาสตร์ที่ เป็นตัวจริงและเป็นความจริง เพราะว่าในเรื่องของพุทธศาสนา ก็มีอยู่สองอย่างก็คือ ปรมัตถธรรม แล้วก็สมมติ สมมติ สัจจะ คือถือความเป็นความจริงที่เป็นปรมัตถ์เรียกว่าปรมัตถสัจจะความจริง ที่มันเป็นของจริงของแท้ไม่มีอะไรปรุง อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของสมมติสัจจะ สัจจะหรือบัญญัติ ถ้าเราหยิบอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่ง เช่นอันนี้ เรียกว่าอะไร ตอบได้ตามปัญญาของผู้ตอบ คนที่มีปัญญา ปกติธรรมดาของมวลมนุษย์ทั้งหลายก็บอกว่าใบไม้ หยิบขึ้นมาก็ใบไม้ แล้วมันเป็นใบไม้แห้ง ไม่ใช่ใบไม้สด ถ้าใบไม้สดมันก็จะมีสีเขียว เนี่ยใบไม้สดมันมีสีเขียว แต่ใบไม้แห้งมันก็มีสีน้ำตาล ก็เรียกว่าเป็นใบไม้แห้ง แห้งแห้ง นี่คือปกติทั่วๆไปของมวลมนุษย์ทั้งหลาย คนที่มีความรู้ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง ก็บอกนี่ใบ ลิ้นจี่ ใหญ่หน่อย และนี่ก็เป็นใบลิ้นจี่เหมือนกันแต่มันเล็กลง ส่วนอันนี้ ก็เป็นใบไม้เหมือนกันแต่ว่ามันเป็นใบหญ้า คนก็มีปัญญาและมีความรู้ขึ้นมานิดนึงว่านี่คือใบหญ้า เป็น มนุษย์ทั้งหลายก็จะรู้กันอยู่แล้ว <laughs> และคนที่รู้มากยิ่งขึ้นไปกว่านั้น ก็จะรู้ว่าใบไม้แห้งเพราะอะไรมันถึงแห้ง เพราะมันไม่มีน้ำอยู่ในนี้หรือน้ำมันน้อยลง แล้วต่อไปมันก็จะผุผุเปื่อย กลายเป็น กลายเป็นใบไม้เปื่อยยุ่ย เปื่อยยุ่ยก็คือการเกาะกลุ่มของ เซลล์ในใบไม้มันก็ ค่อยๆขาด จากกันไปเรื่อยๆจนกลายเป็นดิน กลายเป็นผง นั่นก็ยังเป็นความรู้พื้นๆที่ ชาวบ้านชาวบ้านทั้งหลายก็เข้าใจ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของ ปรมัตถ์ ก็หมายถึงว่ามันไม่มีใบไม้เพราะใบไม้เป็นคำสมมุติขึ้นมาเรียก ว่าใบไม้ไม่มีได้ยังไงนี่ก็ใบไม้ <laughs> แล้วบอกว่าไม่มี นี่ก็ใบหญ้า แล้วบอกว่าไม่มีมันก็คือใบหญ้าแต่ว่าคำว่าใบหญ้า เขาสมมุติให้เข้าใจว่ามันคือ สิ่งนี้ ไม่ใช่สิ่งนี้ เพื่อแยกออกไป แต่ถ้าหากว่า บอกว่าไม่มี ไม่มีมันก็คือสิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นตาม มันมีเหตุในการที่จะปรุงขึ้นมาว่ามันเป็นอย่างนี้ เพราะมันเป็นอย่างนี้ มันถึงเป็นอย่างนี้ แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่มีอย่างนี้ ที่ว่าไม่มีที่มันมีเพราะอะไรมีเพราะว่าเราไปเข้าใจหรือไปจำว่านี่คืออันนี้ อันนั้นคืออันนั้น อันนั้นคืออันนั้น เราก็เอาอย่างนี้ เพื่อความเข้าใจที่ที่เข้าใจมากขึ้นแต่ว่าก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะเข้าใจในเรื่องของปรมัตถธรรม เพราะปรมัตถปรมัตถธรรมเป็นสิ่งที่มีอยู่ มีคนหรือไม่มีคนสิ่งนั้นก็มีอยู่ แต่เมื่อเมื่อมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วมีเราเข้าไปเกี่ยวข้อง สิ่งนั้นมันก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความรู้สึกอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมา รู้สึกชอบรู้สึกไม่ชอบรู้สึกพอใจรู้สึกไม่พอใจรู้สึกยินดีรู้สึกเฉยเฉย ก็เป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้น ตัวสำคัญที่สุดมันอยู่ที่คนนี่ เพราะมีคนจึงมี ทุกอย่าง แต่ถ้าไม่มีคนมันก็ไม่มีอะไร หมายถึงว่าไม่มีเรามันก็ไม่มีอะไร โลกนี้ถึงแม้มันจะมี เป็นล้านล้านอย่างอยู่ในโลกแต่ถ้าไม่มีเราสักคนเดียว ทุกอย่างก็ไม่มีอะไร นั่นคือเรื่องของสองอย่างที่มีอยู่ในโลกสองสิ่ง สิ่งที่เป็นปรมัตถสัจจะกับสิ่งที่เป็นสมมติสัจจะ การตรัสรู้ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือเข้าถึงความเป็นปรมัตถ์ก็คือเข้าใจว่าสรรพสิ่งทั้งหลายในโลกนี้มันมีอย่างนั้น ตาม กฎ แห่งไตรลักษณ์ อนิจจังทุกขังอนัตตานั้นอย่าง ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นใบไม้หรือเป็นใบหญ้า <coughs> เป็นคนเป็นสัตว์เป็นสรรพสิ่งแม้แต่โลกทั้งโลกทั้งใบที่ใหญ่โต กว้างขวางมีทวีปเท่านั้นเท่านี้มีน้ำเท่านั้นเท่านี้ <coughs> ทุกอย่างก็อยู่ภายใต้กฎของไตรลักษณ์ทั้งสิ้นอนิจจังไม่เที่ยงทุกขังเป็นทุกข์ และก็อนัตตาความไม่มี จะมีนักวิทยาศาสตร์บางคนหรือหลายๆคนก็พยายามที่จะหา จุดกำเนิด ตั้งแต่จุดกำเนิดของโลก จนกระทั่งจุดกำเนิดของมวลมนุษยชาติและสรรพสิ่งทั้งหลายมาอย่างไร ถ้าว่าเราเข้าใจสรรพสิ่งในโลก ในลักษณะที่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานั้น เราก็จะเข้าใจ เรื่องของความหายนะ เพราะความหายนะไม่มันไม่มี มันมีแต่ความรู้สึกของคนที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องราวต่างๆที่มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เพราะความหายนะหรือความสูญหายหรือความชิบหายหรือความ ความสูญสลายความแตกไปดับไปของสรรพสิ่งทั้งหลาย มันก็เป็นความหายนะในความรู้สึกของคน ความหายนะก็มาจากความ ความกลัว <laughs> เกิดขึ้นจากความกลัวกับความยึดถือ ยึดมั่นถือมั่น ในความมีความเป็นความอยู่ นั่นคือเรื่องของหายนะว่าหายนะมันไม่ได้ ไม่ได้มาจาก คนอื่น มันเป็นไปเป็นไปตามธรรมชาติเป็นไปตามกฎของไตรลักษณ์อยู่แล้ว แต่ทีนี้เมื่อมันมาเกี่ยวข้องกับคนคนก็รู้สึก หวาดกลัวสะดุ้งหวาดเสียว กลัว ความหายนะที่จะเกิดขึ้นทั้งๆที่มันก็เกิดขึ้นแล้วก็ ตั้งแล้วก็ดับเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับ <coughs> ตลอดตลอด มันไม่ใช่ว่ามันมันค่อยๆเกิดขึ้นแต่มันเกิดขึ้นอยู่ตลอด เกิดขึ้นแบบไม่หยุดหย่อน ตั้งแต่ <coughs> ปฏิสนธิขึ้นมาในท้อง เราไม่ได้ปฏิสนธิลักษณะของความเจริญเติบโตแต่มันเป็นความ เป็นจริงที่ว่ามันหายนะตลอด <laughs> หายนะจากการปฏิสนธิขึ้นมาเป็นตัวเป็นตน มีแขนมีขามีอวัยวะต่างๆ <coughs> เสร็จแล้วก็คลอดออกมา <coughs> เราก็หายนะ จากความเป็นเด็ก <coughs> มาสู่ความเป็นผู้ใหญ่ <coughs> หายนะจากความเป็นผู้ใหญ่เข้าไปเป็นวัยแก่วัยชราทุกอย่าง <coughs> มันอยู่ในลักษณะของความหายนะตลอดเวลา <coughs> แต่ในลักษณะที่มนุษย์เกรงกลัวก็คือความหายนะที่เกิดขึ้นจากการทำลายหรือการเร่งปฏิกิริยาของ ของสรรพสิ่ง <coughs> ด้วยระเบิดด้วยปืน ด้วย ด้วยความรู้สึกอยากมีอำนาจข่มเหงเหนืออำนาจเหนือบุคคลอื่น <coughs> เพราะความไม่พอใจความโกรธ ก็เป็นหายนะอย่างหนึ่ง <coughs> ความโลภก็เป็นหายนะ <coughs> ความหลงความไม่รู้ความไม่เข้าใจก็เป็นหายนะ เราอยู่กับความหายนะตลอดแต่เรามองไม่เห็นความหายนะนั่นเอง <coughs> นั่นก็คือเรื่องที่เรา พูดที่นครพนม บุญที่เกิดขึ้นขอที่ได้กับบรรพบุรุษบรรพชนผู้ดูแลรักษาประเทศชาติและพระพุทธศาสนามาร่วมกันอนุโมทนา ขอที่บุญกุศลให้กับบุพการีทั้งหลายพ่อแม่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาร่วมกันอนุโมทนา ขอที่บุญกุศลให้กับเทวดาทั้งหลายตั้งแต่ภุมมเทวารุกขเทวาอากาศเทวาเทวดาทุกชั้นฟ้าร่วมกันอนุโมทนา เทวดาผู้มีสัมมาทิฏฐิเข้าใจพระธรรมที่ถูกต้องแท้จริงของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ช่วยกันจรรโลงรักษาพระธรรมที่ถูกต้องแท้จริงของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อประโยชน์แก่มวลมนุษยชาติหรือเวไนยสัตว์จนกว่าจะสิ้นพุทธันดร ขอที่บุญกุศลให้กับสัตว์นรกทั้งหลายเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานร่วมกันอนุโมทนา เพื่อจะได้พ้นจากทุกขติภูมิในเร็ววัน บุคคลผู้มีปัญญามีความสามารถเข้าใจพระธรรมที่ถูกต้องแท้จริงของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ช่วยกันเผยแพร่พระธรรมที่ถูกต้องแท้จริง ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อประโยชน์แก่มวลมนุษยชาติหรือเวไนยสัตว์จนกว่าจะสิ้นพุทธันดร